คำถามต่อมาที่ถามเข้ามาอีกก็คือในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่าการเล่นหุ้นยากหรือง่าย คนโดยทั่วไปจะบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นดูมันไกลตัว ดูมันน่าจะยากจังเลย คนที่ทำกำไรจากตลาดหุ้นได้โดยส่วนใหญ่ต้องเป็นเซียนหุ้นหรือเปล่า ต้องอยู่ในวงการมา ห้า ปี สิบ ปีเท่านั้นไหม หรือว่าต้องเป็นคนที่จบทางด้านการเงินเท่านั้นหรือเปล่าถึงจะสามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้นะคะ สิ่งที่เราจะคิดว่ามันยากหรือมันง่าย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ว่าเรามีความรู้หรือไม่มี ถ้าวันนี้เรามีความรู้เราก็จะบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นง่าย แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะบอกเลยว่าการลงทุนในตลาดหุ้นช่างยากจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้ก่อนก็คือหาความรู้ ถ้าวันนี้คนทั่วๆไปที่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนมาก่อน เป็นแม่ค้าขายเนื้ออยู่ในตลาด เป็นนักศึกษา เป็นนักเรียน คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเงินเลย แต่วันนี้เขาสามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้ เพราะอะไรคะ ก็เพราะแค่เขามีความรู้ไง เมื่อเขามีความรู้แล้วการทำกำไรในตลาดหุ้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะบอกว่าคุณจะเป็นนักลงทุนได้และยากหรือง่าย ขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมีค่ะ ถ้าคุณมีความรู้มากตลาดหุ้นก็ช่างง่ายเหลือเกิน แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีความรู้ตลาดหุ้นก็ยากและไกลตัวคุณมากขึ้น